เตานี่ บอกไปหา ตัวแลนแน่บ่สุกคักเลยมันหึนนี่ได
มันเผ็ด
กินบ่ป้อนกินบ่รู้บ่ง่าย
ถ้าหอมแกงข้างหน้าหอมช่วยๆ
เอามาเมกูนะ
แบบบ่มีน้ำตาล
มาเมกูนะ
หมูป้อนว่ามันส้มว่ะ
กราบทักทายสบายดีและ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับทุกช่องBaoThambanna-เก่าทุกคนเลยสบายดียามเช้าๆทุกคน กันยังไม่ได้ไปทางใดเพราะว่าหัวตะกร้ายังบ่แล <laughs> ว่าจะขึ้นป่าก็บ่ได้ขึ้นทุกคนเลยเฮ็ดหัวตะกร้ายังบ่แล้วว่าจะได้เฮ็ดกาไว้ซะก่อนจะน้อยฝนตกมาผัด ยามหมูดำผัดบ่ทันดำน้ำหมูทุกคนเลย อ่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องBaoThambanna-เด้อทุกคนเลย เก่ามื้อนี้3คน กับอินปอนนี่ กับแม่น้ำหวาน กำลังเกลือหมูอยู่
มาหลุดด้วยนะ
สบายดี อ่ะสูบไปไหมสูบได้ปะ
ปอนสูบรูปสูบบ่ได้ไปปอนนะฮะอินปอนมักสูบได้อินปอนเลย
จับอันนี้มันจับอันนี้ จับเหล็กมันนะ จับโถมันเลยนะ
กินไปแซ่บไปจบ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 เลย หมู3โต หมูเขาไม่เท่า หลายปีแล้วเถียงนาครูเลย ใครจะไปกะฝากระเตะไม่ให้บ้านมันละแข็งในทนใน ปีนี้ หมากลำไยเป็นหมากทุกคนเป็นนี่นะ อ๋อ กำลังฝดหมากน้อยๆ พอได้กินหมากลำไยแล้วปีนี้ ปอนเขาอินปอนบ่
ตอนที่กินข้าว
นี่ก็พักผ่อนจักหน่อยก่อนจะไปเอาหาไม้หลักหัวมาใส่อีกยังว่าพอยังรถหนึ่งคนเลย เอารถไถแล้วไปแก้คือเก่า อีกประมาณรถไถหนึ่งก็พอแล้ว เห็น โอ้ฮ้อนขนาด หามาแต่ตัดไม้หลักหัวคนบ่พอบัดนี้อาจจะพอแล้วบัดนี้ เอาเครื่องรถไถหนึ่ง โอเคละ เฮ็ดยังไงนี่
เดี๋ยวเก็บน่ากินง่าย
เนื้อกินง่ายบาดตุ เนื้อกินง่ายท่าน
เก็บผักเน่า
ผักเน่า หรือว่าชะอม กระถินไม่แม่นแล้วกระถินเนาะ ผักคะท่านเนาะ ผักคะ
ไม่ก็ไม่ได้
ไปลอยม่วงเขา <laughs> เลาะมาตามทางให้กบม่วงปิดเอาซะ เอาซีหมากบ่หลายแล้วพอจะได้กินสมในยา แนวมาทางหัวก็ใส่เป็นเครือใบดินนั่นแหละ พอเฒ่าเราไปเอามื้อเช้านี่ บ่พอแล้วนี่เนาะ
บ่พอแล้ว
มีหลายบ่อยู่ในหั่นน่ะ
ลาอยู่แพะ
เอาพอดีเลย
หอนเอาพบก่อน
เบิดจังไปเอามาใหม่ นี่
ลงไปเอา
ได้อยู่ประมาณเกือบ2ด้านนี่ก็ได้ อ๋อ
พ่อก็ช่วย
ช่วงมีแต่ตัวงามเลยนะ หากินส้มก่อนไปเลย แต่ว่าบ่มีน้ำตาลนะ เช็ดเจียวปลาแดกธรรมดาละกิน โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน การ มีแต่นอนเว้นเท่านี้ฮะ คือเอาบอกไปหา ตัวแลนแน่ตัวแลนตัวงูแน่ฮะ จะเก้ามาตัวนี้พานนี่ทุกคน แต่ว่าแถวนี้มัน เบิดแล้วบ่มีแนวกินแล้ว บ่มีแนวไรแล้วตัวหนูยังก็บ่เหลือแล้ว เสียงฟ้าห้องคือฝนที่ตกเนี่ย คืออยู่แต่บ่ตกมาจากเทื่อโอ้ อาหารง่ายเขาก็โอ้ เป็ดแต่ยก ไม่หลักหัวบ่ขึ้นเลยนะนี่สิ
เดี๋ยวเมื่อวานนี่กินเลยดิ
แกงผักเน่า วานนี่ไก่เถ่าตัวนึงวานนี่ก็
มันนี่ก็กินแกงผักเน่า
ความหยาบนะฟังหนังมันจะคือเขาฟักอย่างกระติ้วนี่ฟงกันกันกัน
เหนียวตึ้งๆเลย
หยาบพอกันละ
ไก่เทา
แต่ว่าแกงอันก็แซ่บอยู่ได้แกงผักขะนี่ก็
เออเออ
ตำแจ่วใส่เนาะ
เดี๋ยวสักคนก็ไปสาว
ตำแจ่วเกลือไปนัวปลาแดก
ถ้าได้ดังไฟจ้ะ
ใส่ กำลังฟด บุสุคักเนี่ยมันหึนนี่ได
มันเผ็ด คัดคอพร้อมเนาะ
ทั้งคันทั้งหึนพร้อมคันบุสุคักมันที่มันสุกๆใส่แต่เกลือเป็นงอปลาแดก กิน แบบง่ายๆ ผู้ทำบาซินวนแล้วไทยก่อนเลยเมื่อเราติดเหล็กเหยียบเอาซื้อแล้วเปล่านะ
เราเหยียบเอาสิว่า
เหยียบเอาระยะป่ะ
มันขี้ดินทรายของเขาอะ เฮาสิไปเหยียบไป
ตำแจวกินสมก่อนทนนะ กินสมก่อนง่ายก่อน ฝนบ่ตกทางบ้านเขาเนี่ยโอ้ยทางบ้านเขาพานพาพานศิล พานมอนที่ได้กินอึ่งแล้วทนเลย ทางบ้านเราถามฝนยังบ่ตกทนเลย มิดถึงเฮือตึงเฮืออยู่บ่ตกเทื่อ ฟ้าห้องตลอด
จะล้างมือชูนไปก็ได้ความ โอ้โหไม่ได้เอามา
พอเนาะ
น้ำตาลก็ไม่ได้มาเมื่อน้ำตาลนะ ฉุกแล้วบ่นี่นะแก่แล้วบ่
จังว่าไปสมบ่แก่ครับ
ถ้ามันแก่แล้วมันเน่าเนาะ แก่
เจียงแก้วปลาแดกปรุงปลาแดกอะ สมก่อน จังได้ฝนตกหาเฮาก็ได้กินอึ่งนะ บ่ได้ตกฝนยังบ่ตกเทื่อ เอามาเลยหมอน <coughs> ปามเย็นก่อน กินสมซะก่อน เอา
ชิลเกียวนะมา
ฟ้าชนะ มันที่ตอดเลย
เอาอ่อนทงยางนะ
เกี่ยวกัน
ไปที่ทงยางกระโตกไปได้เอามา
ให้แม่น้ำหวานฝาน
โอ
กินส้ม้กันคนนี้
ยางมันได้ บูพอดีเฮิมเลย
พอดีเฮิมบ่นั่นแหละแซ่บนะ
ไม่ได้ล้างเลยน้ำมัน เอามาปาดน้ำหมูรู้มีเท่านะ
ไปฝากกับ เอาเกี๊ยวโลดเนี่ยแล้ว
สิได้กินนอนอยู่บ่น้อ
กูกำลังเพชรกูกำลังจะเริ่มคม
เดี๋ยวมามามา มาให้แม่ฟานได้ไหม เออ
จะมีน้ำอีปอนมาให้ กินบ่ปอนกินบ่รู้บ่
โอ้ คือเฮาดีเถอะวะ
เอาว่าไปฝนมัน
ทาโพงรถ
ช่วยไม่ได้ละขาเฮาพอ
เดี๋ยวไอ้แมววะ
เป็นไง ลองดู
ถ้าหอมแกงข้างหน้าผมช่วย
ครับ
ใช่ปะ
แพ้ก็
ก็เห็นแน่
เอาไอแฮน
มันเจ็บมันชม
อ้าว ส้มปะ หมูก้อนว่ามันส้มปะ
ครับ
แซ่บดีปะน้ำตาลกับบ่มีเลย
แม่เอามาเม็ดกูนะ
แบบบ่มีน้ำตาล
มาเม็ดกูนะ
ผมทำมันสั่น
แม่เอาไปฝนกันเด้อ
ไปขอน้องเฮาแล้ว เขาจะมีตัวสุกบ่
ยัง มันหาก็ใหญ่นี่
สำเนียงมันจะชมเนื้อ
บางมัน
งามเนาะ ตัวดีอ่อนแล้วช่วยจ้ะ
ต่อโดยกินข้าวต่อวันนี้กินโสมอิ่มแล้วกะ สดน้ำ
กินแล้วนอนหลับมาเลย
กินแล้วรับดีเด้
ของเท
กินแล้วรับดีกินเดิน
ซีมันกันเด้อ
ผักขะนี่ เป็นไง
แซ่บ
แซ่บบ่
กินน้ำมันแซ่บ
นะ
เห็นไหมเห็นไหมปากก้อนโทรศัพท์นะ
ปิดไว้ก่อนโลก
ดับไปดับไป พอเสียงมาลงนะลูก
ลองดู บ่แก่บ่นี่
ก็พอดีกินนะ
ดีป่ะ แซ่บ
พอเสียงลงนะลูก พอเสียงมาลงนะ ทุกอย่างคือบ่ฮะ
จ้างเหรอ จอมผู้เห็ด
เอาไปได้มาเชิญไหมครับ
จะชิมเบิ่งซะก่อน
ชิมคือว่าแซ่บนะ แล้วมันเย็นแล้วเหรอ
ลาบไก่เหลือไก่เถ่ากินไปเบิด
แล้วมันเย็นแล้วก็สิ
ดีบ่ กินเบิดทางกลาง
เอาหาที่เพศเดี๋ยวนี้บ่อยนะบอกว่า ขัดมือเลยพอเข้าทับมือปีนเลย ตัวแรกจะแหะหน้าเนาะ เกือบเค็มไปหมด
เงียบ
เสียบ ให้ที่คุณนั่งดังประจำ
สองคนหมอหนึ่งพอดีแล้วเนาะ
อืม น้อยๆค่ะ
โอ้ จอ
สองคนแกงผักขะหมอหนึ่ง
อืม ไข่ซับมันบอกนะเซ่อเซ่อเซ่อ
สุดยอด เบิ่งฟ้าลมฝนคือสิตกทุนเลย หากินข้าวอิ่มแล้ววงยานี่คนนี้ จะหน่อยพักผ่อนเล็กๆน้อยๆก่อน เขาลงไปหาเอาไม้ละหัวไปปักใส่ซุ่มมันพอได้แล้วก่อนมันนี่ อ่ะมีแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณขอบใจเบิดสุขุสุคน หากชมคลิปแต่ต้นจบการหน้าคลิปหน้าเจอไหมทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้บายสบายดี